เราชอบแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขในเมื่อเรายังพอทำได้มันก็เท่ากับเราก็มีความสุขใช่ไหม
อืม
เฮ้ย ตัวของความสุขน่ะ
อืม
มันไม่ไม่มีความผิดหรอก ความผิดคือเรานั้นไม่ไปหาความสุข นี่เราในเมื่อเราเราก็ยังมีความสุขอยู่กับเราเราก็จะไป ไปหลีกหนีความสุขทำไม
อืม
อย่าไม่ต้องไปเชื่อเรื่องเรื่องนั้นหรอก เรื่องจังหวะชีวิตเรื่องดวงไม่ดีเรื่องอะไรคุณทำให้มันเต็มที่เต็มสติปัญญาคุณทำ
อืม
ทุกอย่างแต่ที่สำคัญคือ อย่าโง่อย่าดันทุรัง
อืม
อะไรที่มันไม่ได้ไม่เป็นไร